สวัสดีครับ วันนี้วันว่างๆของเรานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการติดตอสับปะรดสีต้นนี้ ตอนี้นะครับ พูดผิดไปนิดนึง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปเก่านะครับ ของผมเมื่อประมาณปีที่แล้วที่จำได้ว่าบนตอเนี้ยผมติดซามูไรไว้สองต้นนะครับ แต่ว่าเขาก็ให้หน่อแล้วก็ตายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ตอไม้เก่าๆเนี่ยมันไม่สวยนะ ก็จะเอาเสือเก่าๆนะครับมาติดรอบๆตอนะครับ ก็ไปหาเสือมาแล้วนะครับ ต้นแรกที่ผมจะมาติดนะครับ ก็จะเป็นเสือเก่าๆนะครับ นี่ แต่ว่าลายสวยนะครับ แล้วก็มีพวก Neo Red Mist นะครับ มี Aussie Red Tiger นะครับ อยากได้สีแดงๆเอาไว้ด้านบนนะครับ ส่วนเรื่องการติดตอเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เคลียร์ต้นไม้นะครับ ให้เหลือแต่โคน แล้วก็เดี๋ยวเราเอา cable tie มารัดนะครับ ตอนนี้ก็มีตะปงตะปูพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป ตกแต่งต้นไม้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมาดูวิธีการติดตอของผมครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตอนะครับ เราก็ต้องเอาต้นไม้ออกจากกระถางก่อนนะครับ ก็เอาวัสดุปลูกออกให้หมดเลยนะครับ ทำการตัดได้เลย เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เพื่อนๆเผื่อมีมือใหม่เข้ามานะครับ อยากจะติดตอสับปะรดสีสวยๆแบบผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ไปดูคลิปติดตอคลิปแรกของผมครับ ตอนนี้คนดูก็เกือบจะเกือบแสนแล้วนะครับ นะครับ เราก็ต้องทำการตกแต่ง โคนเขานะครับ ให้เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ หนึ่งต้นแล้ว เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกสักต้นนะครับ Aussie Red Tiger นะครับ เอาวัสดุปลูกออกให้หมดนะครับ วัสดุปลูกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเสียดายนะครับ ก็สามารถเอาไปปลูกผักนะครับ หรือเอาไปปลูก สับปะรดสีต้นอื่นๆต่อได้นะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ อ่ะ สองต้นนะครับ อ่ะ ให้ดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือ Neo Shark Attack ครับ แล้วก็ตอนนี้เสือของผมก็พร้อมที่จะเอามาติดตอแล้วนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ผมจะเอามาใช้ในการมัดก็คือตัว cable tie นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะครับ ทีละต้นเลย ดูไปเพลินๆนะครับ เค อาร์ นะครับ ทำสวนก็จะร้อนหน่อยนะครับเพื่อน นี่ต้นที่หนึ่งนะครับ เสือเก่าๆ ตรงนี้เลย cable tie นะครับ โหงามชิบเป่งเลย มัดเลยครับ มัดให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆ การหลุดการล้ม ช่วงนี้นะครับ พายุฤดูร้อนมาด้วยนะครับ มัดแน่นๆ ก็ถ้าเกิดต้นเล็กนะครับ ก็มัดเส้นเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าพอดีของผมต้นใหญ่นะ ก็ขอสองเส้นแล้วกัน นี่ปึ๊กเลยนะครับ ต้นที่สองนะครับ ออสซีเรสนะครับ ผมชอบนะ สีแดงสวยดี เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ ขออนุญาตหันนิดนึง หามุมนะครับ หามุมที่สวยให้น้อง นี่ดีกว่า ยัดเข้าไปในตะปูเลยนะครับ อันนี้เส้นเดียวก็น่าจะอยู่ครับ เพื่อความมั่นคงเนาะ สองเส้น ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อต่อไปนะครับ ต้นอะไรดี ต่อไปเป็นเรดมิด อ่ะ ตากล้องมานี้ครับ ตากล้องมาทางนี้ครับ เดี๋ยวผมจะติดเรดมิดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เขาจะได้รับแสงช่วงเช้าๆนะครับ เรดมิดก็เลี้ยงง่ายนะครับ เสือเก่าๆ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับ ขอแค่เขามีน้ำอยู่ในยอดนะครับ นะครับ ช่วงนี้รดน้ำบ่อยๆนิดนึงนะครับ อาทิตย์ละสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะว่าเวลาเขาอยู่บนตอเนี่ย เขาไม่มีวัสดุปลูกคุมที่โคนนะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นเขาก็จะน้อยไปนิดนึง แต่ก็อย่าให้น้ำบนยอดเขาแห้งนะครับ เดี๋ยวต้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตรงนี้นะครับ โอ้ อ่า ตากล้องดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูรวมๆแล้วก็โอเคเนาะ อันนี้ Shark Attack นะครับ Shark Attack เนี่ยเป็นสับปะรดสีที่เอาว่าคือไม้เก่าเลยนะครับ แต่ข้อดีของเขาคือ ข้อดีของไม้เก่าเนาะก็คือค่อนข้างทนครับ ทนแล้ง ทนโรคแล้วก็ ตายยากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตรงนี้อีกสัก สักต้นหนึ่งนะครับ ต้นสุดท้าย อันนี้ก็เป็น นีโอ กัปตันม็อกเล่นะครับก็ ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับใบไม่ไหม้นั้นเวลาที่เราติดตอนะครับเราไม่ต้องเอาสับปะรดสีที่สวยมากนะครับ เอาต้นแบบ ที่ใบไหม้ใบด่างหรือด่างน้อยนะครับมาติด ก็เป็นการประหยัดพื้นที่ไปด้วยนะครับ เส้นหนึ่ง ขอดูภาพรวมนิดนึงนะครับ ยังไม่พอยังไม่พอขออีกสักต้นหนึ่งนะครับขออีกสักต้นหนึ่งเดี๋ยว ถ่ายตรงนู้นครับช่างกล้องทางนู้นสามารถติดได้ก็เอาไม้เก่าตัวนี้ติดไปเลยนะครับต้นใหญ่ๆ Neo เอ็กซ์ หนึ่งสองแปด พอดีเลย วันนี้อากาศร้อนมากนะครับเดี๋ยวพอติดตอเสร็จผมก็จะทำการรดน้ำนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราก็เก็บรายละเอียดตัด cable tie ออกนะครับให้สวยงาม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ เสือติดตอของผมนะครับสรุปตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่ไม่ต้องคิดนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็หลายพันอยู่นะครับตอนนี้รวมๆแล้วนะครับผมว่า ไม่ถึงพันนะครับก็หากเพื่อนๆนะครับมีพื้นที่น้อยแล้วก็มีเสือเก่าๆนะครับที่เอ่อ ต้องการลดพื้นที่การปลูกนะครับก็ลอง เอามาติดตอแบบผมดูนะครับเห็นไหมครับ สวยงาม ขอดูมุมนี้หน่อยสิ อ่า สวยมากเลยนะครับ จริงๆถ้าผมมีเสืออีกนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆนะครับ ผมจะ ติดด้านล่างเพิ่มให้นะครับ แต่ว่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ แต่ว่าร้อนมากนะครับ สวัสดีครับ ยังไม่จบนะครับ เมื่อกี้ขอรดน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จบจริงๆนะครับ สวัสดีครับ